สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งครับผมกับช่างชัยครับ ทางช่องซ่อมแก้ปัญหามอไซค์ สำหรับคลิปนี้ ผมจะมา รีวิววิธีการแก้ปัญหาครับ
ซื้อเลข
คันนี้เป็นสกู๊ปปี้ไอไฟเลี้ยวบังลมครับ
เพราะว่ายังอยู่100 ปี
ปัญหาที่ว่าก็คือ
82 20 ปีก็เฮ็ดคลิปด้วยกัน
ไฟครับ ไฟเตือนเครื่องนี่ครับ ที่ขึ้นเมื่อกี้นะครับ มันติดรหัส8ครับผม กระพริบ8ครั้งครับ แก้ยังไงก็ไม่หายครับผม ใช้ด็อกเตอร์ครับ ใช้ด็อกเตอร์จับดู ก็ มันขึ้นรหัส8ครับ แล้วก็ รหัส8นี่ก็คือเป็นหัวฉีดครับ คล้ายๆว่าเป็นระบบหัวฉีด หรือว่าสายช็อตไฟช็อตครับผม แต่ก็ดูแล้ว สายไฟ ก็ไม่มี ตรงไหนที่ว่าจะขาดจะช็อตครับผมก็ดูได้แล้วสายไฟก็สายเป็นสายไฟปกติครับ ไม่มีรอยกัดไม่มีรอยขาดครับผม ก็คือไม่มีรอยรื้อครับ เป็นรถที่ไม่ได้รื้อครับ อาจจะเคยซ่อมครับ แต่ไม่เคยรื้อครับผม แต่ตอนนี้หายแล้วครับ ตอนแรกเปิดขึ้นนี่มันจะ กระพริบ ติดรหัส8ครับแล้วบิดขี่เวลาขี่ก็จะ ขี่ไม่ค่อยดีครับ จะค่อยๆวูบๆบ้าๆครับ บางทีก็บิดก็ไม่ค่อยขึ้น ไม่ค่อยอยากจะขึ้นครับ แต่พอขึ้นแล้วก็ถ้าขึ้นแล้วก็ไปได้ครับ ก็คือขี่ได้ครับ แต่ว่าขี่ไม่ค่อยดีครับ ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ครับผม แต่ตอนนี้ หายแล้วครับ นะฮะเปิดปั๊บก็ไม่มีกระพริบแล้วครับ ไม่มีไฟเตือนกระพริบแล้ว สิ่งที่ ผมทำครับผมเพราะว่าผมทำเครื่อง ทำฟิตเครื่องแล้ว เปลี่ยนปั๊มติ๊กแล้ว เปลี่ยนหัวฉีดแล้วครับ นี่ครับ ยางคอกองนี่ผมก็ทากาวมหาอุดเรียบร้อยครับ รถคันนี้เป็นรถที่เกินไซส์100แล้วครับ คือทำบ่อยครับผมเพราะทำแป๊บเดียวก็พังครับ ทำแป๊บเดียวก็หลวมครับ ก็ประมาณนั้นครับผม ผมก็เลยถอด นี่ครับ ถอดฟินคอยครับ ฟินคอย หรือว่ามัดไฟล่างครับผม ผมก็เอาออกมาล้างทำความสะอาดแล้วก็เป่าครับ สำหรับ pulser coil ครับ pulser coil ผมก็ขัดครับ ขัดให้สะอาดครับแล้วก็ล้างเป่าให้สะอาดครับผม แล้วก็แม่เหล็กครับ ล้อแม่เหล็กผมก็ ขูดขี้ดินออกครับ ข้างในครับ ล้างเป่าให้สะอาดครับผม แล้วก็นี่ครับ แถบครับ แถบแม่เหล็กที่เป็นจุดเป็นจุดอยู่นี่ครับ ผมก็ขัดครับ ขัดล้างทำความสะอาดครับผม ก็คือทำความสะอาดหมดทั้งมัดไฟทั้งแม่เหล็กครับเป่าลมให้สะอาดครับผม ก็ปรากฏว่า พอใส่เข้าไปแล้วครับใน คือผมทำเสร็จแล้วผมค่อยมา รีวิวให้ดูครับผม คือมันหายแล้วครับผม อาการที่ว่า ติดรหัส8นะครับ คือไฟมันกระพริบ8ครั้งครับผม ครับไฟตัวนี้ครับ ไฟ เครื่องนะครับ ไฟเตือนเครื่องนะครับ มันสัญญาณ มันกระพริบ8ครั้งมันหายแล้วครับ ตอนนี้ ผมก็จะ ประกอบเข้าไปครับผม ประกอบเข้าไปให้ดูแล้วก็จะบิดให้ดูครับผมว่า รอบอัตราการเร่งมันเป็นยังไงครับผมเพราะว่าตอนแรกมันไม่ค่อยเต็มร้อยครับมันแค่ได้แค่ประมาณ 70% ครับ ขี่ได้อยู่ครับแต่ แค่70ครับผมรู้ความรู้สึกนะครับความรู้สึกประมาณ 70% ครับผม แต่ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปให้ดูแล้วก็จะสตาร์ทแล้วก็บิดให้ดูครับผมว่ามันจะเป็นยังไงครับผมฟังรอบเครื่องด้วยกันครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ใส่มัดไฟใส่แม่เหล็กเข้าไปก่อนครับผม ตอนนี้ผมก็ ขันแม่เหล็กเข้าไปแล้วครับผมใส่แม่เหล็กเข้าไปแล้วครับ มาสตาร์ทดูกันครับว่า สตาร์ทแล้วรอบมันจะเป็นยังไงครับผมมันจะบิดได้ปกติไหมจะติดมือดีหรือเปล่าครับจะกี่เปอร์เซ็นต์ครับผมตอนนี้ยังไม่ใส่ พัดลมครับ แค่ใส่ตรงนี้ก่อนครับผม มาดูกันครับ เปิดขึ้นครับ พอดีมัน กำสตาร์ทได้เฉพาะ ซ้ายมือครับผมผมขอวางแป๊บนึงครับ นะครับสตาร์ททีเดียวติดครับ สตาร์ททีเดียวติดครับผม แล้วก็นิ่งแล้วครับ แล้วมาเร่งดูครับมาเร่งดูกันดู ก็ยังมีสะดุดอยู่นะครับแต่ว่า มาดูรอบ มาดูไฟสัญเตือนครับไฟเตือนไม่มีแล้วครับผม ไฟเครื่องไม่เตือนแล้วครับ ผมปกตินี่จะกระพริบอยู่8ครั้งครับ คราวนี้ผมก็จะไป รีเซ็ตเครื่องใหม่ครับผม ก็จะไปรีเซ็ตเครื่องครับ นี่ครับปุ่มรีเซ็ตครับ นี่ครับ ก็น่าจะโอเคแล้วครับผม น่าจะขี่ได้ปกติแล้วครับแต่ว่ายังสะดุดอยู่นิดนึงครับ นิ่งครับ ไฟเครื่องก็ไม่โชว์แล้วครับผม ไม่มีอะไรติดแล้วครับ ดูครับมามันจะมีไหมครับ อ๋อไม่มีแล้วครับผม ผมก็จะไป ใช้กล่องด็อกเตอร์ reset เครื่องก่อนครับ แล้วจะมาคลิกต่อไปผมก็จะ มา ลงให้ดูครับผมว่าการรอบการบิดมันเป็นยังไงครับ มันเหมือนเดิมหรือเปล่าครับผม เพราะตอนนี้ยังมีสะดุดอยู่ครับ ก็คือยังขี่เร็ว ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับ รถหัวฉีดค่อนข้างจะจุกจิกครับผม มีหลายจุดครับที่เราต้องเช็คครับผม ไม่เหมือนรถคาบูครับ รถหัวฉีดนี่ถ้า เครื่องมือไม่ครบนี่จะค่อนข้างจะซ่อมลำบากครับผม สรุปแล้วก็คือ ติดรหัส8ครับ แต่ว่าทำยังไงแก้ตรงไหนก็ไม่หายครับผมมาคล้ายๆว่าไฟช็อตครับ ผมก็จัดการล้าง ฟินคอยล้าง pulser coil ล้างแม่เหล็กครับผมก็หายครับผม นี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งครับผมที่ นำมาฝากเพื่อนๆ FC ครับผมไม่ว่าจะเป็นช่างหรือบุคคลทั่วไปครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อ FC ทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปครับผมว่าจะมีสาระหรือว่าความรู้ดีๆอะไรมาฝากอีกครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ